อย่าวู่วามเนาะ
สั่งข้าวสวยไหม
มึงสองคนเนาะ อุ้ย มึง ลาวา ไม่รู้ว่ามันเป็นลาวา ไปค่ะ อิ่มแล้วค่ะ
ไปต่ออย่าพอแค่นี้
ไปไหนนะคะ
นวด
ไม่ไหวแล้ว
PimcPimc Diary ค่ะ
Hi Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ PimcPimc Diary แล้วค่ะ และคลิปนี้เปรี้ยวก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วนะคะ เราก็จะไปเข้า gate กันแล้วนะคะ gate ที่สี่ ไปตะลุยกินอีกเช่นเคย
จากการภูเก็ตค่ะ
อ่า ไปไง ขอบคุณค่ะ ถึงภูเก็ตแล้วค่ะ นี่เราก็จะเดินตามป้ายนะคะ ไปรับกระเป๋าถ้าใครที่โหลดกระเป๋ามา แต่วันนี้เราไม่ได้โหลดแล้วก็ เดินออกได้เลยนะคะ Hello welcome ไปจ้าตามป้ายทางออกไปเลยนะคะ ใครที่จะแลกเงินแลกเอ่ยก็ตรงนี้เลย เคยรีวิวไปแล้วในคลิปมาภูเก็ตก่อนหน้านี้นะคะ ไปดูได้เลย แล้วก็จะมีบริการรถเช่าเผื่อใครที่แบบไม่ได้จองมาก็มาเช่าได้ที่นี่เลยนะคะ ครั้งนี้เราก็เช่ารถไปแล้วเรียบร้อย วันละเจ็ดร้อยบาท มีทัวร์มีอะไรด้วย เผื่อใครไม่ได้จองมาก็มาหาดูที่นี่เลยค่ะ เราก็ออกเลย นี่ เดินออกไปเลยจ้ะ
Has now been landed at the airport. Thank you.
อ่ารถ ที่เราเช่ามาแล้วค่ะ เป็นยาริสนะคะทุกคนนี่เลย อ่าที่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือร้านซุปเปอร์ติ่มซำจ้ามาถึงภูเก็ตอันดับแรกก็คือกินก่อนเลยค่ะทุกคน
ฉ่ำฉ่ำ
ฉ่ำๆไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
อ่าทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ซุปเปอร์ติ่มซำแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูที่ร้านไปดูเมนูกันนะคะเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมาก ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะสองค่ะ โอ้มีโซนในสวนด้วย เลือกกันเลยจ้า
เลือกยังไง
อุ้ยน่ากินมาก นี่นะคะทุกคน คือเราก็จะหยิบใส่ถาดเลยนะคะ เขาก็จะเอาไปนึ่งให้ ดีงาม เออหนึ่ง
หนึ่งหรือสอง
กูหนึ่งมึงหนึ่ง น่ากินมากสุด ไปค่ะ ไปนั่งในสวนกันนะคะ ลาลาลา นี่ค่ะก็จะมีผักให้ด้วยนะคะทุกคนนี่ มาแบบรส แบบสุดใจ ว้าว นมเย็นหวานน้อยเท่ากับหวาน ชื่นใจจ้า มาแล้ว โอ้ my god <laughs> อย่าวู่วามเนาะ
สั่งข้าวสวย
มึงสองคนเนาะ <laughs> โอ้ยทุกคน number one ไข่ตุ๋น อันนี้ลาวาเหรอ อันนี้เผือกโอ้ยน่ากินมาก นี่ กุ้งเด้งเวอร์ อุ้ย ลาวา ไม่รู้ว่ามันเป็นลาวา ไปค่ะ อิ่มแล้วค่ะ
ไปต่ออย่าพอแค่นี้
ไปไหนนะคะ
นวด ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปร้านนวดนะทุกคน <laughs> ไปจ้า ร้านนวดที่เรามานวดนะคะ ก็จะอยู่นี่เลยชื่อร้าน อันดามัสสานะคะทุกคน จะอยู่แถว วงเวียนหอนาฬิกานะคะ เลี้ยวซ้ายออกมา แล้วก็มานี่เลย ชั่วโมงละสามร้อยบาทนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงที่แหลมพันวาแล้วนะคะ เมื่อตอนตุลาเนี่ยเรามาแล้วฝนตกหนักมาก ก็คือไม่เห็นความสวยงามของที่นี่เลยค่ะ สวยนะ เพราะว่าเปรี้ยวอาจจะพาเพื่อนๆกลับมาซ้ำที่คาเฟ่กาทารีนะคะ จะมากิน toast ร้านเด็ด โอเค ไปกิน toast กันเลยจ้า เข้าไปกันเลย ร้านนี้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปสั่งที่นู่น แต่ว่าเพื่อนเรามารอในนี้แล้ว ชาดา ดีงาม ขนมเยอะมาก นี่ มีชั้นสองชั้นบนด้วยนะคะทุกคน นี่ก็เป็นข้าวฤาษี ว้าว ชั้นสองก็คือดีมาก คือร้านอะกว้างเพราะว่าเขาว่าเป็นโรงแรมด้วยทุกคนสวยอะ นี่ มาแล้วค่ะทุกคนโทสที่เราอยากกลับมากินนะคะ นี่ ว้าว เลิศ Oh my god อืม ความกรอบ ความกรอบความเอยนะ ดูหน้ามันค่ะ ดูหน้ามันค่ะ
อืม
อีอีคนอีคนมาอยู่ภูเก็ตแต่ว่าแนะนำอะไรเพื่อนไม่ได้เลย
อืม อืม ทำไมกูจะไม่ถามอีแพงกูถามไปแล้วอีแพง
เออ ว้าว
เน็ตไอดอล่
แน
ไม่ไม่คืนวันนี้เดี๋ยวกูกลับด้วย สงสารมันเนาะ หมอนัดสี่โมงครึ่งก็ปูเริ่มปูกลับไป ห้าทุ่ม อีร้านชาไข่มุก
ผ่านอีกหนึ่งกิโลเมตร
อ้าวขับได้
จ้า
ที่เขามาไอ้นี้กันหรือเปล่ามึง
ใช่เขามาล่องเรือกันเนาะ
เออ
โอ้ยตรงนี้ดี ตอนนี้เรามากันที่อ่าวยนนะคะทุกคน ไปค่ะ อุ้ยดีมาก
กูบอกมึงแล้วว่าดี
ดีจริงๆ ดีจริงๆ เดี๋ยวพาไปดู <laughs> อ๋อ มันเป็น อ๋อ นี่ไงคาเฟ่อยู่ข้างล่าง ไปค่ะ
กูนั่งทำเอกสาร
ข้างล่างจะมีนี่เลย ฟลามิงโก้คาเฟ่นะคะทุกคน มาถึงภูเก็ตจริงๆแล้วจ้า
Okay.
อุ้ยดี ดีมาก แล้วดูสภาพ ผ้าใบ <laughs> ใส่ผ้าใบ มาชายหาด ดีมากทุกคน วู้ฮู้ ก็คือดีนะ น้ำใส เดี๋ยวพาไปดูน้ำ น้ำใสของน้ำ โอ้โห ไปค่ะทุกคนก่อนกลับกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งของภูเก็ต นั่นก็คือร้านน้ำย้อยนั่นเองนะคะ จะเป็นอาหารแบบว่าท้องถิ่นของภูเก็ตภูเอยภูใจนะคะ
ก็คือชาวเน็ต recommend เวอร์
อ่าชาวเน็ตแล้วก็เพื่อนๆแล้วคอมเมนต์เวอร์ว่ามาภูเก็ตคือต้องไปกิน ดังนั้นเราจะพลาดไม่ได้ไปกันเลยจ้า ถึงแล้วจ้าร้านน้ำย้อย คือตอนแรกอะอยากมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วที่มาตอนเดือน ตุลาคม แต่ว่าร้านปิดนะคะทุกคน มาดูเมนูกันจ้า นี่ หมูฮ้องหนึ่ง กุ้งซอสมะขามหนึ่ง
ข้าวสองจานหรือว่า
ข้าวสองจานถ้ายังไงก็ค่อย
อ่า
เออ เมนูอาหารแนะนำนะคะทุกคน นี่เลย ก็จะมีไอศครีมด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากซื้อของฝากก็นี่เลยค่ะ นี่ไตปลาแห้ง เดี๋ยวพาดูของฝากนะคะ ไส้ไก่เอ่ยเอ่ยนี่ เมนูแนะนำนะคะทุกคนก็จะเป็นหมูฮ้องเนี่ยมาภูเก็ตต้องกินอยู่แล้วเนาะหมูคั่วเกลือน้ำพริกกุ้งเสียบ อันนี้คือเด็ดมาก กุ้งผัดกะปิสตอเนี่ยตามนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเวลาเปิดปิดร้านนะคะ เขาจะเปิดเป็นสองช่วงเวลาด้วยกันเนาะก็คือ สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ ช่วงแรก ต่อไปก็จะเป็นช่วงอาหารเย็นก็สี่โมงครึ่งนะคะ ถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ last order ก็คือหนึ่งทุ่มครึ่งนั่งถึงสองทุ่มสิบห้านะคะทุกคนแล้วอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรโทรมาสอบถามก่อนได้ ว้าว มาแล้ว แบบนี้เลยจ้า ว้าว ค่ะ หมูฮ้องจ้า อื้อหือ อร่อย ความหวานกำลังดีไม่หวานเกิน
ไม่เลี่ยน
อืม ไม่เลี่ยน กุ้งก็คือใช้แบบไซส์จัมโบ้
ไม่ปูปูไปเด้ง
อีกคำหนึ่ง อันนี้กุ้งซอสมะขามใช่ไหม อ่ะ ให้ดูไซส์กุ้ง นี่ ฉ่ำ แกงคั่วหอยขม แกงคั่วอร่อยมาก เขาทำแบบรสจัดนะ ใครที่แบบไม่ทานเผ็ด อาจจะไม่แนะนำเมนูนี้ เพราะว่าเขาทำแบบ รสจัดจริง ใช่ไหม ผัดไข่เค็ม ไข่เค็มมาแบบเป็นชิ้นๆ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ ตื้อดึง
จีสามดับเบิลยู
จีสาม
Z N M อ่าอ่า
N M
yes
ยืนยัน ทั้งสองไปเลยจ้า
อืมอืม yeah
yes เลิศ วู้แค่นี้เองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เลิศ นี่ออกมาแล้วจ้ะ
อ่ะ
เสร็จเรียบร้อยเราก็เดินมาเลยนะคะทุกคน เข้ามาเลยตามป้าย มันก็จะมีเลขเกตจะเป็นเลขสีเหลืองจ้ะ ไปค่ะ ที่เราตรวจสัมภาระเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเดินหาดูร้านของฝากกันนะคะเพื่อนๆ เราเข้ามาที่เกตแล้วเรียบร้อย นี่นะคะ เกตเก้า เอ้าทำไมเกตเก้าเป็นของอันเนี้ย Bangkok Airways ลาล่าและคลิปนะคะ พาเพื่อนๆเที่ยวภูเก็ตแบบ one day trip สำหรับมาทำธุระแต่ก็เที่ยวได้ เรียกได้ว่าก็ครบทุกที่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนเช้าเราพาไปเลย กินติ่มซำจ้า หลังจากกินติ่มซำพาไปกินของหวาน กินของหวานเสร็จเรียบร้อยยังไง พาไปต่อที่หาดแบบกรุบกริบนะคะ หลังจากนั้นก็ไปทำธุระเสร็จ มื้อเย็นไปที่ครัวน้ำย้อยเรียกได้ว่าครบรสสุดๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องไปด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า